กับการแถลงนโยบายรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวนะครับคาดว่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศถึง สอง ล้านล้านบาทครับถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆมากกว่าปีที่แล้ว หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแถลงความคืบหน้าผลงานของรัฐบาลในรายการไฮไลท์ไทยคู่ฟ้าครับซึ่งจะแถลงทุกวันศุกร์โดยวันแรกวันแรกครั้งแรกก็คือศุกร์ที่ผ่านมานะครับเรื่องที่จะชี้แจงให้ประชาชนรับทราบนั่นก็คือด้านการท่องเที่ยวหรือว่านโยบาย Ignite Thailand Tourism เป็นหนึ่งในนโยบาย แปด ด้านนะครับที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีบทบาทอย่างยิ่งเลยในการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยได้อย่างรวดเร็วภายในปีแรกๆที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศจะเห็นได้ครับจากช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศถึง ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับสร้างรายได้กว่า สอง ล้านล้านบาทเลยเพิ่มเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก้าวกระโดดเลยนะครับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นปีจนถึง สี่ สิงหาคมนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนไทยแล้วครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ สามสิบสาม โดยหากดูในแต่ละเดือนเนี่ยตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมาทุกๆเดือนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวสูงสุดอยู่ที่ สี่ ล้านกว่าคนนะครับตามมาด้วยมาเลเซียครับอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง ล้านคนอินเดียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันและก็รัสเซียโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแสดงให้เห็นว่ามาตรการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทยครับแล้วก็มีการท่องเที่ยวในประเทศนี้มากขึ้นนะครับกว่า สิบห้า ล้านคนต่อครั้งนะครับพบว่ารายได้จากการท่องเที่ยวช่วง เจ็ด เดือนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทุกเดือนครับแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวอีก หนึ่งร้อยห้า ล้านคนและครั้งนะครับก็เป็นการขยายตัวจากปีที่แล้วถึงร้อยละ สิบจุดสี่ สำหรับรายได้จากการท่องเที่ยวปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วง หก เดือนแรกมีการสร้างรายได้กว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม ล้านล้านบาทครับครึ่งปีหลังรายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ หกจุดสอง เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท ปีนี้ครึ่งปีแรกครับรายได้จากการท่องเที่ยวทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองแปด ล้านล้านบาทหากครึ่งปีหลังเพิ่มขึ้นเท่ากับปีที่แล้วเนี่ยที่ร้อยละ หกจุดสอง ครับก็คาดการณ์ว่าจะสร้างรายได้จากภาคการท่องเที่ยวได้อีกถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ล้านล้านบาทและตลอดทั้งปีครับก็จะมีรายได้ถึง สอง จุดเจ็ดสามแปด ล้านล้านบาทครับ ก็แบ่งเป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ล้านบาท ขออภัยครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ล้านล้านบาทนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทย เก้าจุดหกสอง แสนล้านบาทครับ ก็คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยก็จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวมากกว่าปีที่แล้วถึงร้อยละสามสิบเอ็ด มากกว่าปีที่แล้วอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วก็มี จี ดี พี ที่เติบโตขึ้นกว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งมาจากภาคการท่องเที่ยวนั่นเองครับ
ใช่แล้ว